สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ทาดา เย้มื้อนี้แม่นุชมาพร้อมกับกล่องพัสดุไปรษณีย์จากประเทศไทยจ้า เป็นของจากยายล้านเนาะแม่ของแม่นุชจ้ะเพิ่นส่งหมักม่วงแผ่นหรือว่าหมักม่วงกวนมาให้เนาะกิโลกว่าๆจ้ะเพิ่นว่าปีนี้หมักม่วงเมืองไทยหลายหลายเฮ็ดแล้วก็คิดฮอดลูกว่าซั่นจ้ะแล้วก็ชุดเด็กน้อยอีกสองชุดเพิ่นส่งมาเซอร์ไพรส์หลานเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกคือกันว่าเป็นชุดอิหยังจั่งใดแนวใดเนาะแม่นุชก็ดีใจดีใจจ้ะของจากแม่เนาะมันก็มีคุณค่าทางจิตใจถึงแม้ว่าราคาค่าส่งมันก็หลายบาทอยู่แต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจคือว่านั่นล่ะก็เท่ากับว่ามื้อนี้แม่นุชจะมาพาเปิดกล่องไปรษณีย์กล่องนี้ล่ะเนาะจ้ะมาเปิดพร้อมกันกับแม่นุชแล้วก็แม่นุชก็จะเว้าถึงรายละเอียดของการเดินทางสำหรับกล่องพัสดุไปรษณีย์กล่องนี้จากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ กว่าจะถึงเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะส่งของไปต่างประเทศให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนฝูงอีหยังจังใดก็มาฟังกับแม่นุชจ้ะจ้าก่อนที่จะไปเปิดกล่องพัสดุไปรษณีย์กล่องนี้กะแม่นุชก็จะบอกข้อมูลคร่าวๆก่อนเนาะจ้ะเพื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งของมาให้ญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะกะข้อมูลที่สำคัญสำคัญก็คือชื่อที่อยู่ภาษาอังกฤษบอกให้ชัดเจนเนาะจ้ะแล้วก็ชื่อที่อยู่ผู้ส่งก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะมีอยู่รอบหนึ่งน้องชายแม่นุชน่ะส่งของมาให้แม่นุชอยู่นอร์เวย์ปึกคักส่งของมาต่างประเทศชื่อที่อยู่ผู้ส่งมันใส่เป็นภาษาไทยจ้ะบัดนี้พอมาฮอดไปรษณีย์เมืองที่แม่นุชอยู่น่ะเบอร์เกนนอร์เวย์เขาส่งรหัสมาเขาก็ส่งแค่รหัสเขาบ่ได้บอกว่าของอันนี้มาจากไสไผชื่ออิหยังส่งมาจั่งซี้แม่นบ่จ้ะเพราะเขาก็อ่านภาษาไทยบ่ออกเนาะอันนี้ก็สำคัญจ้ะหรือว่าอาจสิบ่มีผู้ใดปึกคือน้องชายแม่นุชก็ได้ <laughs> เนาะแล้วก็เอ่อข้อมูลของของที่จะส่งจ้ะว่าของที่เราจะส่งนั่นคืออิหยังสำหรับอันนี้ยายก็ส่งมาเป็นมะม่วงกวนแม่นุชก็บอกให้ยายเขียนว่า homemade mango stick แล้วก็ some clothing อิหยังก็ว่าไป clothing clothes หรืออิหยังก็ว่ากันไปว่าส่งมาให้ลูกสาวกับหลานอิหยังประมาณจั่งซี้ก็ให้เขียนไปให้เพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเพราะว่าบางเทื่อไปรษณีย์บางหม้องก็อาจสิลูกค้าหลายเพิ่นอาจสิบ่มีเวลามามาซอยมานู่นนี่นั่นคือจั่งไปรษณีย์อยู่โขงเจียมนี่เพิ่นก็ดีดีจ้ะเพิ่นซอยเขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งผู้รับ กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นอิหยังทุกอย่างเนาะ เพราะว่าคนก็บ่ได้หลายอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ value ของของที่จะส่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็สำคัญจ้ะ เพราะว่าก็ใส่ให้มันใกล้เคียงกับราคาของที่เราส่งจริงๆนั่นล่ะ เพราะบางเทื่อของราคาสูงๆก็อาจจะได้จ่ายภาษีศุลกากร ถึงแม้ว่าของราคาสูงเราไปใส่ value ไปใส่ราคาแบบต่ำๆศุลกากรเขาก็รู้อยู่ดีนั่นล่ะเนาะ แม่นุชว่าก็ ก็ใส่ข้อมูลไป แล้วก็เป็นคงเป็นของ ถ้าเป็นพวกสบงสบู่อิหยังก็ให้ส่งมาทั้งกล่องนะจ๊ะ เพราะว่าบางเทื่อน่ะ เพื่อเขาเปิดไปตรวจสอบเห็นสบู่นอนมาแกะแอ่งแม่ง เขาสิรู้บ่ล่ะว่าข้อมูลอิหยังมันอิหยังจั่งใด แม่นุชว่าอันนี้ก็สำคัญ เพราะว่ามีเคยมีหมู่มาปรึกษานะจ๊ะ เพิ่นว่าพี่จะให้ลูกสาวส่งสบู่มาให้กล่องต้องแกะออกไหม แม่นุชว่าบ่ควรแกะนะคะ เพราะว่าของอ่ะ เป็นของพวกเนี้ยแม่นบ่ล่ะ เทื่อสมมุติเขาสุ่มมาแล้วเขาเปิดออกมา เอ้า สบู่หนึ่งก้อน กล่องบ่มี สิไปย้านแต่ว่าเรื่องน้ำหนัก แต่ลืมคำนึงถึงข้อนี้ไป แม่นุชว่าอันนี้ก็สำคัญ เขาจะได้อ่านรายละองรายละเอียดได้ เพื่อเขาเปิดกล่องออกมาสุ่มเนาะ แต่ว่ารอบนี้ก็บ่ได้โดนเปิดสุ่มจ้ะ เพราะว่าเป็นแค่บักม่วงกับชุดเด็กน้อยสองชุดเนาะ ราคาน้ำหนักอันของกล่องพัสดุกล่องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ราคาค่าส่งก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องน้ำนงน้ำหนักราคาค่าส่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยเนาะจ้ะ ไปตรวจไปเช็คได้เลย เพราะว่าอันรอบที่แล้วน่ะ แม่ของแม่นุชเพิ่นก็บ่ฮู้ แม่นุชก็ลืมบอกไปนั่นล่ะว่าให้น้องสาวลองเข้าไปกรอกเบิ่งก็ได้ เพราะว่าของรอบที่แล้วเพิ่นส่งมาสองกิโลหก เขาก็เก็บเรทสามกิโลนั่นก็คือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ก็คืออยู่ในเกณฑ์ของสามโลรอบนี้ก็ส่งใกล้เคียงมาสองกิโลก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กรัมเนาะ เพราะว่าแม่นุชบอกไปก่อน กำกับไปก่อนว่า ถึงแม้ว่าแม่สิส่งมาแค่โลครึ่ง เขาก็เก็บในเกณฑ์สองโล เพราะเขาปัดขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ก็เพื่อนๆก็เข้าไปเช็คได้จ้ะว่าจะส่งอีหยังแบบใด เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีแบบให้ส่งเลือกหลายแบบเนาะ ถ้ายังเป็นปีที่แล้วที่ส่งมาเพิ่นก็ว่าอันอยู่ไปรษณีย์เพิ่นว่าตอนนี้มีแค่แบบเดียวอีหยังประมาณจั่งซี้ อันนี้ส่งมาเป็น เอ่อ เป็น อี เอ็ม เอส บอกหรืออีหยังก็บ่ได้มีบอกจ้ะ ระยะเวลาในการเดินทางจากมือกว่าสิฮอดเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์เนาะ ของกล่องนี้ส่งออกมาวันที่สองมิถุนาจ้ะ วันที่สองมิถุนาจริงๆของฮอดวันที่สิบเอ็ดมิถุนาจ้ะ ก็เท่ากับว่าเดินทางสิบมื้อจากที่ทำการไปรษณีย์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถึงเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ ใช้เวลาสิบวันค่ะ แล้วไปรษณีย์อยู่นี่บ่ได้เฮ็ดงานคือบ้านเฮาเนาะ วันที่สิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันศุกร์เนาะจ้ะ เขามาส่งของเขาก็เอาเจ้าของกล่องนี่แหละมาส่ง แล้วเอาใส่ในกล่องไปรษณีย์บ่ได้จ้ะ เขาบ่ได้มากดออดติ้งตอง เอาของนี่มาให้แม่นุชเด้ พอใส่บ่ได้แล้วแม่นบ่จ้ะ เขาเอากลับไป แม่นุชเช็ค status อันเช็คเบิ่งว่าอันของฮอดไสฮอดไสแล้วปรากฏว่าพอเอามาแล้วนำส่งบ่ได้ คือเอาใส่ในกล่องไปรษณีย์บ่ได้ กล่องไปรษณีย์ก็มันใส่จดหมายอย่างเดียวมันกล่องน้อย เขาเอากลับไปจ้ะ ก็เท่ากับว่าติด มาวันศุกร์เนาะก็ติดเสาร์อาทิตย์ แล้ววันจันทร์เขาจั่งส่งอันโค้ด ส่งโค้ดในโทรศัพท์ที่เราจะไปรับของ เราบ่หั้นเขาบ่มีใบอิหยังมา แต่ว่าเราสามารถถือโค้ดอันเนี้ยไปบอกกับเจ้าหน้าที่อยู่ไปรษณีย์ได้ว่าเรามารับของนะ รหัส เอ เจ หนึ่งสองสาม อิหยังก็ว่าไป เราก็ไปบอกอยู่ตรงไปรษณีย์ ก็เท่ากับว่ากว่าที่แม่นุชจะ จะได้ไปรับของกล่องนี้ก็คือว่าวันจันทร์ เพราะมันติดเสาร์อาทิตย์ ไปรษณีย์เขาบ่ทำงาน ก็เท่ากับว่าแม่นุชได้อันรหัสรับของน่ะ วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนาจ้ะ ก็เลยไปรับตอนเย็น สามีไปรับมาให้มื้อวานวันที่สิบสี่เนาะ อันมันค่ำแล้วแม่นุชก็เลยบ่ได้เปิด ก็เลยเก็บมาเฮ็ดนี่ล่ะ เปิดกล่องพัสดุไปรษณีย์จากไทยกับเพื่อนๆนี่ล่ะจ้ะ ก็เท่ากับว่ากว่าแม่นุชจะได้รับจริงๆน่ะก็ สิบสามมื้อจ้ะ เพื่อว่าไปของไปติดเสาร์อาทิตย์อยู่ไปรษณีย์อีก นั่นล่ะ ไปรษณีย์อยู่นี่บ่คือบ้านเราก็ยังว่า พอเอายัดเนี่ยกล่องเนี่ยมันยัดบ่ได้อยู่แล้วล่ะ ในกล่องอันกล่องรับจดหมายนะจ๊ะ เขาก็เอากลับไป นั่นล่ะจ้ะ ก็เท่ากับว่าของเดินทาง รวมทั้งเบิดแล้วถึงนอร์เวย์น่ะ สิบมื้อ แต่กว่าแม่นุชจะได้รับของกะ สิบสามมื้อเนาะ วันที่สิบสี่มื้อวานคือวันจันทร์มื้อนี้สิบห้าแล้วแม่นุชก็จะมากลับมาเปิดกันจ้ะบัดนี้ว่าของอีหยังจั่งใดเนาะ ไปเปิดกันจ้ะ จ้า มาจ้ะบัดนี้ไปเปิดกล่องกัน กะก่อนที่จะส่งของอีหยังมาเพื่อนๆก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลของแต่ละประเทศเนาะ ยิ่งพวกยงพวกยายาลดความอ้วนอีหยังแบบเนี้ยแม่นุชว่าบ่ควรจะส่งเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าโดนตรวจยึดโดนอิหยังมีสารต้องห้ามของแต่ละประเทศมาถ้าถึกแล้วมันก็เสียประวัติอิหยังซี้เนาะ เพราะว่ายาความอ้วน ยาลดความอ้วนบางโตอาจจะมีสารต้องห้ามอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะ แล้วก็นั่นล่ะแม่นุชว่าพวกยงพวกยาบ่ควรที่จะเสี่ยงส่งมาเนาะจ้ะ เพราะแม่นุชก็ได้ยินข่าวมา ก็ศึกษาข้อมูลของแต่ละประเทศจ้ะ จั่งพวกเนื้อทรงเนื้อสัตว์อิหยังประมาณจั่งซี้เขาก็ห้ามส่งอยู่แล้วเนาะ ยารักษาโรคยาอิหยังต่างๆ เพราะว่าถ้าถูกอิหยังมาติดอิหยังมามันก็บ่คุ้มกันจ้ะ สำหรับที่จะเสี่ยงส่งของที่มีสารต้องห้ามอิหยังจั่งซี้เข้ามาเนาะ แม่นุชก็ฝากเพื่อนๆไว้จ้ะ นี่มาเปิดกัน ยายเฮ็ดแล้วก็คิดฮอดลูก ค่าส่งก็แพงอยู่จ้ะ แต่ว่า <laughs> มันก็มี มีค่าทางจิตใจเนาะ อ้าย แม่นุชบ่ทันได้เปิดนี่มาเปิดพร้อมๆกันนี่ล่ะจ้ะ เป็นชุดลายๆมาให้หลานเพิ่นว่า หลานอยู่ข้างๆธนาคารเพิ่นส่งมาให้หลานเพิ่น <laughs> โอ้ย <laughs> ก็เป็นตาฮักตัวล่ะเนาะจ้ะ มาให้หลานสาว เสื้อชุดกระโปรงมาให้หลานสาว เป็นตาฮักอยู่จ้ะ น้ำตาสิไหล ยายคิดฮอดหลาน ผ่านไปหนึ่งชุด โอ้ย <laughs> อันนี้ของลูกสาวคนโตเนาะจ้ะ เป็นชุดอัน เพิ่นว่ามีร้านขายอยู่ข้างธนาคารเพิ่นว่า โอ้ย เป็นตาฮักตาแพงจ้ะ ยายคิดฮอดหลาน กะซัมเมอร์นี่เนาะ เดือนมิถุนายนนี่ก็จะสองปีแล้วจ้ะ แม่นุชบ่ได้กลับไทยปีที่แล้วว่าจะกลับมิถุนากะช่วงโควิดพอดี นี่ชุดเด็กน้อยสองชุดจ้ะ อันนี้ก็เป็นชุดของหลานสาวคนน้อย เป็นชุดของหลานสาวคนใหญ่ และของสำคัญนี่ <laughs> มะม่วงกวน มะม่วงฝีมือยาย ดีใจเด้ น้ำตาสิไหลบัดนี้ สามถุง อืม แกะชิม โอ้ย มะม่วงยายกวนเอง เพิ่นว่าปีนี้นะ มะม่วงหลายหลาย อืม แซ่บอีหลีจ้ะ ปลื้มจ้ะ มันปลื้ม มันปลื้มแล้วก็ คือเราเป็นแม่กับลูกที่ ถึงว่าแม่สิเป็นคน แม่สิเป็นคนบ้านนอก เป็นคน เป็นคนบ้านบ้าน แต่ว่าตลอดระยะเวลาแบบ แม่นุชมีอิหยังน่ะสิคุยกันกับแม่ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็จะเป็นฝ่ายเฮ็ดงงเฮ็ดงาน อั่น งานอิหยังที่หนักหนัก แต่ว่าในส่วนของแม่นี่แม่นุชก็สิคุยกันแบบ คุยทุกทุกเรื่องน่ะจ้ะ ทุกเรื่องอีหลีน่ะ ทุกเรื่องเลยน่ะ เออ แล้วแม่แบบ แล้วก็มันจะมีช่วงวัยรุ่นเนาะจ้ะ คนอื่นหรือว่าญาติพี่น้องหรือไผสิว่าลูกจั่งใดอิหยังจั่งซี้ แม่ก็จะถามลูกว่าเรื่องมันเป็นอิหยังจั่งใด แล้วแม่ก็จะฟังลูกแล้วก็เชื่อใจน่ะจ้ะ แล้วก็จนมื้อหนึ่งแม่นุชเรียนจบ แม่นุชบ่ได้เป็นคนเละเทะเหลวไหลอิหยังอิหยังจั่งซี้เนาะ ทุกอย่างเรื่องราวแบบแม่เป็นแม่ที่เข้มแข็ง เป็นแม่บ้านนอกที่แข็งแรงสร้างนี่ล่ะจ้าเนาะ ก็คือที่แม่นุชบอกนั่นล่ะว่าสิส่งอิหยังมากะบอกข้อมูลรายละเอียดอิหยังของของที่เราจะส่งมาเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบ โอเค <laughs> มื้อนี้แม่นุชก็สิไปกินหมากม่วง มะม่วงกวนแซ่บๆสามห่อบักใหญ่เลยจ้ะมาจากแม่เนาะ จ้ะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันสำหรับช่อง คุณแม่ขาชาแนลนะคะแวะเข้ามาแนะนำติชมเนาะคอมเมนต์แม่นุชให้กำลังใจแม่นุชเด้อค่ะ ก่อนจากไปก็คือเก่านั่นล่ะจ้ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้แม่นุชเด้อจ้ะวันนี้แม่นุชไปละจ้า พร้อมกับมะม่วงแผ่นไปละค่ะบายค่ะบาย